Controller เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากที่สุดในเกม Valorant และทีมต่างๆ หากขาด Controller ไป เราจะไม่สามารถบุก site ได้แบบง่ายดาย อีกทั้งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่คอย support เพื่อน สร้างจังหวะให้เพื่อน แถมยังต้องใช้ skill เยอะ บางทียังต้องวาง spike อีก ก็แล้วแต่กรณีไป ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่า ตัวไหนที่ผู้เล่นนิยมเล่นมากที่สุดใน สามสิบ วันที่ผ่านมา คลิปนี้เราจะมาบอกทุกคนเอง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ สวัสดีสาวกคนรักเกมแต่เกมไม่รักคุณทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่ง controller หรือตัว smoke ว่าใน สามสิบ วันที่ผ่านมาตัวไหนได้รับความนิยมมากที่สุดหรือน้อยที่สุด หากเราจะพูดถึงในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา controller จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัว เริ่มตั้งแต่ Brimstone ตัวที่สอง Astra ตัวที่สาม Viper ตัวที่สี่ Omen แล้วก็ตัวสุดท้าย Harber ซึ่งแต่ละตัวมีความสามารถและจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไป เรามาเริ่มกันที่ตัวของ Brimstone กันก่อนเลย controller ตัวแรกของเกม Valorant ลุงมีความสามารถที่หลากหลาย แถมช่วงนี้ลุงเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการ set smoke ได้พร้อมกันถึง สาม ลูก อีกทั้งยังมี molly ใครที่เล่น line up เป็นก็สามารถกันศัตรูแก้ spike ได้เป็นอย่างดีเลย สร้างจังหวะให้เพื่อนได้ แต่ใช่ว่าลุงจะมีแต่ข้อดี ลุงก็มีข้อด้อยเช่นกัน นั่นก็คือ smoke ใช้แล้วหมดเลย แต่ถึงอย่างนั้น smoke ของลุงก็อยู่ได้นานที่สุดในเกมด้วย ตัวที่สอง Astra ตัวของ Astra มี skill ที่ค่อนข้างหลากหลาย กัน site ได้ และสร้างจังหวะให้เพื่อนได้เป็นอย่างดี และยังสามารถควบคุมเกมได้ แต่ว่า Astra มีเงื่อนไขในการใช้ skill ค่อนข้างเยอะ และการคำนวณอาจจะต้องใช้มากกว่าเพื่อนนิดนึง ส่วน ulti ถ้าวางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยแหละ ตัวที่สาม Viper เป็นอีกหนึ่ง agent ที่ได้รับความนิยมมากๆ เล่นกี่รอบก็เจอแต่ Viper ในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่า skill ที่หลากหลาย ulti ที่โคตรจะโกง แต่ก็มีจุดด้อยอยู่เหมือนกันที่กำแพงกางแล้วกางเลย ไม่สามารถเก็บมากางใหม่ได้ แต่ที่คนนิยมเล่นก็เพราะ ulti เลย เพราะ ulti Viper คือโกงที่สุดแล้ว ทั้งพรางตัวแถมยังลดเลือดของศัตรูไปเรื่อยๆจนเหลือหนึ่ง นอกจากนั้นยังเห็นตัวศัตรูที่เดินเข้ามาใน ulti เป็นสีชมพูอีกด้วย ตัวที่สี่ Omen แตกต่างจาก controller ทั่วไป เนื่องจาก Omen มี skill ที่ครบเครื่อง ซึ่งมีทั้ง warp ทั้ง paranoia ที่สามารถใบ้ศัตรูได้ และยังปล่อยไปเป็นระยะทางที่ไกลอีกด้วย อีกทั้งตัว ulti ยังสร้างความหลอกหลอนให้แก่ศัตรูได้ไม่มากก็น้อย ถึงอย่างนั้น Omen ก็แอบเล่นยากสำหรับมือใหม่ เพราะตัว smoke ของ Omen นั้นเซตค่อนข้างยาก และยังสามารถเซตได้ทีละลูกเพียงเท่านั้น ตัวที่ห้า Harber จะบอกว่าเป็น agent ตัวล่าสุดเลยก็ว่าได้ มี skill ที่บดบังวิสัยทัศน์ สร้างจังหวะการเข้า site ให้เพื่อนในทีม อีกทั้งยังมี smoke ที่เป็นเกราะเอาไว้กันศัตรูยิงทะลุเข้ามา ส่วน ulti ที่สามารถระบุตำแหน่งของศัตรูและ slow ศัตรูได้อีกด้วย แต่ Harber ก็มีจุดด้อยเช่นกัน ทั้ง skill คลื่นน้ำที่บดบังวิสัยทัศน์ฝั่งตัวเอง แถมยัง slow ฝั่งตัวเองอีกด้วย จากที่จะได้เปรียบถ้าใช้ในจังหวะที่ผิดก็อาจจะเสียเปรียบได้ และเหมือนหัวข้อของคลิป วันนี้จะมาบอกว่า ห้า ตัวนี้ใน สามสิบ วันที่ผ่านมาตัวไหนได้รับความนิยมมากที่สุด ทุกคนเป็น main ตัวไหนบ้างอย่าลืมบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เรามาเริ่มตั้งแต่อันดับที่ ห้า กันก่อนเลยดีกว่า อันดับที่ ห้า Harber มีอัตราการ pick rate อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่า skill ของ Harber นั้น ถ้าใช้ผิดจังหวะจากได้เปรียบอาจจะกลายเป็นเสียเปรียบเลยก็ว่าได้ คนเลยไม่นิยมเล่นกัน อันดับที่ สี่ Astra มีอัตราการ pick rate อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไป Astra มีเงื่อนไขในการใช้ skill ค่อนข้างเยอะ ทำให้เล่นค่อนข้างยากสักนิดนึง แต่ skill ของ Astra มีประโยชน์ต่อเพื่อนมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ulti ของ Astra ถ้าใช้ดีก็ดีไป แต่ถ้าใช้ไม่ดีก็มีเสียเปรียบคู่ต่อสู้ได้ อันดับที่ สาม Viper มีอัตราการ pick rate อยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Viper มี skill ที่หลากหลาย และ ulti ที่โกงที่สุดในเกม แต่ข้อเสียคือทั้งม่านและ ulti สามารถบดบังทั้งฝั่งศัตรูและฝั่งเราได้อย่างชัดเจน เรียกง่ายๆว่ากางผิดชีวิตเปลี่ยน อันดับที่ สอง Brimstone มีอัตราการ pick rate อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลุงบิมมีคนเล่นเยอะเป็นอันดับ สอง ก็เพราะว่าลุงสามารถ set smoke ได้ทั้งหมด สาม ลูก ซึ่งแต่ละลูกก็อยู่ได้นาน อีกทั้งถ้าศัตรูอยู่ในจุดอับเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็สามารถใช้ ulti กำจัดศัตรูได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว อันดับที่ หนึ่ง Omen มีอัตรา pick rate อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Omen เป็นตัวที่เล่นยากระดับหนึ่งเลย ถ้ามือใหม่อาจจะไม่ชิน แต่ถ้าคนที่เล่นบ่อยๆ หรือเป็น main แล้วก็พูดเลยว่าปวดสุดๆ ทั้งสามารถสร้างจังหวะให้ตัวเอง และยังสร้างจังหวะให้กับเพื่อนได้อีกด้วย แต่ถ้าขาดการสื่อสารไปแล้วก็paranoid อาจจะโดนเพื่อนได้ แต่ที่ Omen เป็นที่นิยมมากที่สุดก็เพราะว่า smoke ของ Omen สามารถรีใช้ได้แบบ unlimited แถมยังมีระยะเวลาใกล้เคียงกับของลุงบิมอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของคลิปนี้ ทุกคนเป็น main ตัวไหนบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ทีนะจ๊ะ ส่วนเราช่วงนี้เป็น main Viper เพราะเน้นบังเพื่อนไม่บังศัตรู ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ข้อมูลประการใดผิดพลาด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย